ครูวิถีใหม่ ใส่ใจดิจิทัล สร้างสรรค์คุณธรรมประจำชาติ ในเดือนมกราคม 2564 ผู้บริหารและบุคลากรกศน.อำเภอนายายอาม ได้ปฏิบัติงานตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เรียนออนไลน์เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา
ครูกศน.อำเภอนายายอามดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานผ่านระบบออนไลน์ โดยครูและนักศึกษาใช้วิธีการติดต่อสื่อสารกันผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ และเรียนผ่านห้องเรียนออนไลน์ Google Classroom เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงจากการแพร่กระจายเชื้อโรคดังกล่าว
อ้าวสุรชาติมาแล้ว
ทั้งนี้ผู้บริหารได้มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูกศน.อย่างต่อเนื่อง และแนะนำแนวทางในการจัดทำเอกสารใบความรู้ และสื่อประกอบการเรียนรู้เพิ่มเติมในห้องเรียนออนไลน์ รวมถึงการมอบหมายงานให้เหมาะสมกับสภาพนักศึกษาและสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนออนไลน์ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีการใช้หรือการสร้าง dichotomous key บางคนสงสัยนะคะว่ามันจะนำมาใช้ได้อย่างไร งั้นครูจะพาไปดูตัวอย่าง และให้นักศึกษาลองฝึกแบ่งกลุ่มไปพร้อมกันเลยนะคะ
บอกเรียนตอนไหนก็เรียนตอนนั้นทำงานก็ได้เวลาว่างก็เรียน
งานการศึกษาต่อเนื่อง กศน.อำเภอนายายอามดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โดยใช้แนวทางการจัดกิจกรรมตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ซึ่งโครงการที่ดำเนินการในเดือนมกราคมได้แก่ โครงการฝึกอบรมการเรียนรู้การปลูกผักในตะกร้าตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านออนไลน์จำนวน 3 ชั่วโมง ในวันที่ 26 และ 28 มกราคม ผู้เข้าอบรมจำนวน 60 คน กลุ่มสนใจวิชาการตกแต่งหน้ากากอนามัยแฟชั่น หลักสูตร 10 ชั่วโมงจำนวน 3 กลุ่ม ผู้เรียน 30 คน และโครงการทักษะชีวิตการรณรงค์และป้องกันยุงลายผ่านออนไลน์จำนวน 3 ชั่วโมง ณ ห้องเรียนออนไลน์กศน.ตำบลวังใหม่ โดยมีผู้อบรมจำนวน 22 คน
Good morning everybody. สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการฝึกอบรมการปลูกผักในตะกร้า ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 3 ชั่วโมง โดยกศน.อำเภอนายอาม